สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ
สถานะของน้องแพร
โสดสนิทเลยค่ะ
กว่าจะเจอคนที่ทบใจ อกหักมาเท่าไรก็ไม่รู้
สเปคที่เราชอบว่าเราชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ชอบผู้ชายที่ดูแลเอาใส่ใจเก็บรายละเอียดอะไรแบบนั้นนะคะ
คนละเอียด
มาลองแลไม้มารักแดกตายหัวใจยังว่าง
ถ้าจีบเราเนี่ยต้องจีบยังไงฮะ
เข้ามาคุยก่อนอยากทำความรู้จักกันก่อนทำความรู้จักไปเรื่อยๆถ้าจะขอคบก็ได้
เรามาคบกันไหมแล้วเรามารักกันไหมลองไหมลองแล
ระหว่างทะเลกับภูเขาว่าชอบไปไหน
ชอบไปทะเลค่ะ
ทำไมถึงชอบไปทะเล
รู้สึกไปทะเลแล้วมันผ่อนคลายได้ยินเสียงแบบเสียงคลื่นทะเล
เหมือนพี่เลยพี่ก็ชอบขึ้นทะเลเหมือนกัน
พี่จะพาน้องลองใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง
สิ่งไหนในตัวเราที่คิดว่ามีเสน่ห์มากที่สุดอะ
ดวงตา
ทำไมฮะ
เหมือนคนมองตาแล้วเขาบอกว่าตาสวย ไม่รู้เหมือนกันว่าสวยยังไงแต่เขาบอกอย่างเงี้ย
วันนี้พี่มองอยู่ว่าน้องตาสวยนะ
ก็บอกว่าแพ้ตั้งแต่เธอเดินเข้ามาคนอะไรไม่รู้ยิ่งดูยิ่งเข้าตา
Mega Style
คนนี้แหละพังพังเขาแล้วน้องเธอคนนี้แหละโมเด็กเธอหน้าตามันต้องเหมือนฉัน